กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้าน วันนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องบ้านวังใต้ ปล่อยงัวออกไปเลี้ยง มื้อนี้พ่อใหญ่หำเด้อพี่น้อง เพิ่นสิข้ามมูล อากาศมื้อนี้ก็ครึ้ม บ่เห็นตะเว็นเลย ฝนก็ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มพอยี <coughs> พอกำกาพอยี คือสิบ่ฮ้อนดอกมื้อนี้ ว่าพายุเข้าอีก แล้วมันก็คือสิบ่ถืกทางพี้ปานใดดอก เบิ่งข่าวแล้วว่าตกประเทศลาว น้ำท่วมลาว บ้านเฮาคือสิบ่มีหยังดอก บ้านเฮาคือสิบ่โชคร้ายปานใดดอก แต่ว่าประเทศลาวท่วมแล้ว คันบ่ข้ามมูลก็จักสิไปไสพี่น้องเอ้ย <coughs> น้ำก็หลายอยู่ดอก แต่ฝั่งพี้ก็พอฝั่งพี้ งัวมันหลาย บ่มีหม่องเลี้ยง คันมาเลี้ยงฝั่งพี้เบิดก็บ่ไหว หม่องเลี้ยงมันก็ใหญ่อยู่ดอก แนมเบิ่งก็ได้ แต่มีแต่ป่า ก็จักสิหากินจั่งใด ก็เลยแยกย้ายกันไป หม่องใดพอมีหญ้ามีหม่องเลี้ยงได้ก็ไป แบ่งกันไป แม่นี่มันคือใหญ่เร็วแท้ ผู้สาวส่ำน้อย อ้วนเป็นตาฮักแท้ ช่วงนี้ก็หว่านข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนก็ได้หว่านบ่ทันแล้วดอก จ่มกันแซวซ่าอยู่ว่าฝนตก แต่อันนี้ก็หว่านแต่โดนแล้วล่ะ จนว่า <coughs> ได้สามได้หลกแล้ว แตกยาวๆ อยู่ลูกน้อยเพิ่นน่ะ โอ้ย แต่ว่าตัวนวลๆ นี่สุดยอดเลยว่ะ อ้วนแขนอันตันเลย
เฮ้ย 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 ไป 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 เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย ปล่อยแล้วนี่ว่า <coughs> โอ้ย ยังเว้ย เดี๋ยวมันปล่อยแล้ว ว่าถ้าได้ปล่อย อาหารเสริมในคอกอยู่ นี่น้ำบ่ทันได้ขึ้นเลยพี่น้อง ยังลำบากหม่องเลี้ยงแล้ว <coughs> คันน้ำขึ้นนี่ก็จักจั่งใดซั่นล่ะ ฝนตกแฮงๆ สิน้ำมานี่ โอ้ย เอาอีกแล้ว หนักใจกับชีวิตเลี้ยงงัวอยู่ดอก นี่เองไปแล้วเว้ย
อ้าว แซ่บๆ เฮ้ย เฮ้ย
เด้อ อ้าว
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอ้ย เอาดีแล้วเว้ย หน่อย เร็ว ทันเขา ยอมแพ้ดอกพี่น้องเอ้ย <coughs> งัวหลายโพด แต่ก็เลี้ยงได้ทีละ 10 กว่าโตนี่ก็พอแฮงแล้ว อันนี้มันบ่แม่น 10 กว่าโต 60 70 โอ้ ตาย เลี้ยงบ่ไหวดอก ยอมรับว่าเพิ่นเก่งอยู่ แต่ละคอกหลายให้ สามโตเลย นวลๆ สามหนุ่มเลยวะ ของเรานี่ สามหนุ่ม สองโตอ้วนกว่าหมู่นั่นบ่ปานใด นี่แหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยง <coughs> เป็นตาฮักให้ บ่กล้าขายดอก บ่เลี้ยงก็ดีแล้ว บ่มีงัวก็ดีแล้ว เว้ากับผู้เมตตานี่เว้ายากยาก เป็นหยังก็สงสารมัน ไปเลย ไปเด้อ เจอแล้ว <laughs> มาจอด อ้าว ตาย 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 ไป เว้ย เฟืองมันก็มักเนาะ อุ้ย ตาย หญ้าเนี่ย ใครเอาเฟืองมาเนี่ย ไป ต้องคิดยากดอกในชีวิต <laughs> ไปลอยน้ำอีก จะได้ก็ได้ลอยน้ำไปแล้ว ต้องห่วง บ่ พ่อใหญ่หำลาวแบกไม้พาย 100% ข้ามมูล ได้ข้ามไปถ่ายสองคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้ข้ามอีก น้ำมาพอดี แต่กี้มีถนนอยู่ พอไปได้ ไปได้ดอก บ่ได้มีเรือพิเศษ ไปกับพ่อใหญ่หำกัน กลับมาบ่ได้ ของกระสามเขาบ่ทันได้แล้ว ดำนาบ่ทันได้แล้ว ทั้งดำทั้งสาม โอ้ย สุดยอดเลยชีวิต มาเด้อ ไปพี่น้องลุย นี่เตรียมพร้อมอยู่ จะเก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แถวฝั่งมูลนี่แหละ เดี๋ยวรองเท้าบูทมาอยู่มื้อนี้ เออ ข้ามไปลูกเอ้ย หาอยู่หากินพุ้นละ ฝั่งพี้เป็นไปบ่ได้เด้ สมาชิกมันหลายโพด ต้องข้ามไปหาหม่องมันบ่ค่อยมีสมาชิกปานใดพุ้น พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วหวา ไป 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 ทางลงสิมีอุปสรรค ลาวก็บ่ย้านดอก พ่อใหญ่หำ ไปได้ตลอด อุปสรรคบ่เป็นปัญหา <laughs> พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย จกได้จกดี จกคักจกแน่ เกิดมาเพื่อจกแท้ๆ แถบนี้บ่มีหยังดอก มีแต่ทราย ปรับภูมิทัศน์ให้มันดีขึ้น ธรรมดาได้อย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่ง ป่าแถวนี้ก็หายหมดละ หม่องเลี้ยงงัว แล้วก็สิได้สถานที่สวยงาม ไปลูกไป จวดโลด บ่ต้องย้าน พูดแล้ว บ่ได้บังคับยากแล้ว มาแล้วก็ไหลอาดลาดไปแล้ว <laughs> บ่ได้ไล่ยาก บ่ได้บังคับยากพี่น้องเอ้ย เคยไป บอกว่าแล้วอย่าเฮ็ดถนน <laughs> ถนนอยู่หม่องเนี่ยหายไปแล้ว ขนาดน้ำมางวดแรก เงียบ น้ำเอาไปกินเบิด ไปเด้อ หาอยู่หากิน บ่ได้ไปนำ บ่มีเรือ มีแต่เรือพ่อใหญ่หำ ไปสิลำบากลาว กลับมาส่งอีกแล้ว ถ้าไม่มีเรือก็สิอยู่ไกลโพด ไกลใส่กุญแจอยู่ทางพู้นพี่น้องเอ้ย หญ้าก็สิพอมีกินอยู่ดอก ไปสังเกตเบิ่งตอนก็ได้ <coughs> ช่วงนี้ฝนตกลงมา พอได้อยู่ได้กินอยู่ ที่สำคัญก็คือบ่หลายคอกปานใด มีคอกเดียวไป ช่วงนี้ควายก็บ่ได้ไป ฝั่งแล้ว แถวนี้บ่มีดอกจระเข้ แม่น้ำบ้านเฮาปลอดภัย หาอยู่หากินเสมอ กองหินกองนี่สิมาวางนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขนหินมาหลายๆ กันตลิ่งชัน กันตลิ่งพัง เฮ็ดให้มันได้รูปร่าง แต่ตะกี้มูลมันบ่งอๆ มันงออยู่ มันงอบ่ดีบัดนี้ พวกเลยมาฝืนธรรมชาติ เฮ็ดให้มันสวยงามขึ้น พู้นฝั่งนั้นก็เอาหิน ก้อนหินใหญ่ๆ มาวางแล้วนะ อันนี้ก็สิออกมาทางพี้หมดล่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณที่กำลังแรงใจ ที่ยังบ่ถิ่มบ่ปะกัน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆ งามในชีวิต ทำงานก็ให้ได้งานดีๆ เงินดีๆ เก็บมาใช้บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่รายใช้รายจ่าย ก็จักว่าสิว่าจั่งใดล่ะ ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว มันบ่คือเก่า แต่ตะกี้มีเงิน 5 บาท 10 บาท อยู่ได้เป็นเดือน <coughs> ซุมื้อนี้มีเป็น 2,000 3,000 อยู่บ้านเฮาเนี่ย ยังบ่รอดเดือนอยู่ แต่เดือนสมัยแต่พู้น แต่เป็นเด็กน้อย เป็นหนุ่มวัยรุ่น บ่ได้ใช้เงินยากดอก ของอยู่ของกินก็บ่ได้ซื้อ หากินตามธรรมชาติ ซุมื้อนี้มีแต่ได้ซื้อกับซื้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะมีเท่านี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ